ต่อไปเราก็จะตกแต่งแผนที่นะคะ โดยการเพิ่ม แผ่นดินนะคะ add feature แล้วก็เป็น sea feature ค่ะ land enter ขอก๊อปเลยแล้วกันนะคะ ต่อไปจะเป็น ocean นะคะ ก็คือมหาสมุทร แล้วก็จะเป็น lake ค่ะ แล้วก็จะเป็น coastline ต่อไปจะเป็น state แล้วก็เป็น border ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการกำหนดเขตขอบเขตของแผนที่นะคะ โดยการใช้ set extent 128แล้วก็7 -73แล้วก็ 23แล้วก็ 50ค่ะ แล้วก็ Shift Enter นะคะ การเพิ่มและตกแต่งลงแผนที่นะคะ Land ก็คือหมายถึงแผ่นดินค่ะ Ocean คือมหาสมุทร Lake ก็คือทะเลสาบ Coastline นะคะจะเป็นเส้นแนวชายฝั่ง State ก็จะเป็นรัฐค่ะ Border ก็จะเป็นชายแดน ต่อไปนะคะเราจะมาทำการกำหนดค่าตำแหน่งสถานที่จาก field นะคะ จาก latitude แล้วก็ longitude ค่ะ โดยการกำหนดค่าตำแหน่งสถานีจาก field long lat โดยใช้คำสั่ง station plot เท่ากับ station plot แล้วก็วงเล็บ at นะคะ df แล้วก็ longitude แล้วก็ value แล้วก็ df แล้วก็จะเป็น latitude value แล้วก็เป็น click on เท่ากับ to transform เท่ากับ ccrs dot tab query แล้วก็ font size ก็คือขนาดตัวอักษรเท่ากับ 12 ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเพิ่มตัวเลขค่าอุณหภูมินะคะ จะใช้เป็น station plot แล้วก็ plot parameter วงเล็บ แล้วก็เป็น NW DF Air Temperature แล้วก็เป็น value color สีแดง red แล้วก็ enter จะเป็น station plot แล้วก็ plot ขออนุญาตก๊อปเลยแล้วกันนะคือมันลักษณะเขียนคล้ายๆกัน เป็นตรงนี้นะคะ เป็น S W แล้วก็จะเป็น Air ตรงนี้ก็จะเป็น dew point ค่ะ dew แล้วก็ point dew point temperature นะคะ แล้วก็ value color จะเป็น dark green ค่ะ ต่อไปเป็นการเพิ่มตัวเลขที่ระบุถึงความกดอากาศนะคะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มตัวเลขที่ระบุถึงความกดอากาศระดับน้ำทะเลนะคะ จะใช้เป็น station plot plot แล้วก็ time weather วงเล็บ ne แล้วก็ df air pressure แล้วก็ at sea level แล้วก็ value ก็จะเป็น for metar เท่ากับ lambda v แล้วก็ colon นะคะ format วงเล็บ 10 แล้วก็เป็น done v วงเล็บ -3 แล้วก็ colon หลังจากนั้นทำการ Shift Enter ค่ะ หลังจากตรวจดูคำผิดเมื่อกี้แล้วนะคะ ถ้าเราลอง Shift Enter แล้วเราก็จะได้เป็นแผนที่หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเพิ่มตัวเลขนะคะ ที่ระบุความกดอากาศระดับน้ำทะเลค่ะ ระดับน้ำทะเล เราสามารถก๊อปจากตรงนี้มาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการ fix ค่ะ Fix Shift Enter รอสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะเราจะทำการเพิ่มสัญลักษณ์ของกลุ่มเมฆค่ะ โดยการ station plot นะคะ แล้วก็ dot plot แล้วก็ symbol นะคะ ที่แปลว่าสัญลักษณ์ C แล้วก็ df cloud coverage แล้วก็เป็น value Sky cover หลังจากนั้นก็ fix ค่ะ ทำการ Shift Enter นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้โหลด นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มสัญลักษณ์ให้สภาพอากาศปัจจุบันให้อยู่ตรงกลางทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือ station plot แล้วก็ plot แล้วก็เป็น symbol นะคะ y w แล้วก็เป็น df ค่ะ วงเล็บแล้วก็จะเป็น current w x l นะคะ แล้วก็ขีดด้วย symbol แล้วก็ value ค่ะ current weather จากนั้น fix ค่ะ เลข1นะคะ แล้วก็ค่ะ ก็จะได้แผนที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเพิ่มสัญลักษณ์ทิศลมนะคะ ก็จะเป็น station plot dot plot แล้วก็เป็น bar วงเล็บ df westward นะคะ แล้วก็ wind value df จะเป็น north ward แล้วก็เป็น wind หลังจากนั้นก็จะเป็น value แล้วก็ fix ค่ะ shift enter ก็จะได้แผนที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ